สวัสดีครับ ผมนายณภัทร เสียงสมบุญนะครับ ผมก็จบจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ คณะวิทยาลัยนานาชาติสาขา Communication Design นะครับ รหัสของผมนะครับ ห้าห้าแปดศูนย์แปดเก้าหนึ่ง ครับผม ต้องยอมมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยครับ เหมือนแม่ซื้อเลโก้ให้ แล้วตอนนั้นเราก็เหมือนเอามาต่อเอง ก็ทำให้เรารู้แล้วว่าชอบงานออกแบบโครงสร้างอะไรโตขึ้นมาหน่อยได้มีโอกาสไปเรียนในวิชาชื่อว่า Design Technology เป็นพวกออกแบบวงจรไฟฟ้าตัดไม้ต่อไม้สร้างประดิษฐ์ของอะไร ก็เลยทำให้เรารู้ว่าโอเคเราชอบโครงสร้างชอบประดิษฐ์ก็คงเป็นสถาปัตย์พอช่วงที่เรามาเหมือนเดินเรื่องมหาลัยที่เราจะเรียนเองผมก็เดินดูปรากฏมาเดินดูมหิดลแล้วรู้สึกว่าชอบบรรยากาศเห็นทุกคนปั่นจักรยานอากาศมันดีรู้สึกมันไม่วุ่นวายเราก็เลยอยากเข้าที่นี่สิ่งที่เราทำอย่างแรกคือการที่เข้าไปคุยกับอาจารย์ขอคำแนะนำว่าเป็นมายังไงการเรียนอะไรเป็นยังไงอาจารย์ก็น่ารักกับผมมากเลยคือเหมือนเป็นลูกศิษย์แล้วนะวันแรกที่เจออย่างเงี้ยก็เลยโอเคเราเข้าที่นี่เลยแล้วก็ได้สาขา Communication Design ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม ผมสอบเทียบวุฒิตอนม สี่ครับแล้วก็เข้าเลยแล้วก็เหมือนสอบ ไอ เอลส์ แล้วก็เตรียมความพร้อมหลายๆอย่างเพื่อที่จะสอบสอบตรงใช่ไหม entrance เข้ามหิดลเนี่ยครับแล้วก็ของผมจะ require เรื่องการทำ portfolio ครับซึ่งเราก็ใช้เวลาทำอยู่นานพอสมควรเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวาดการถ่ายภาพการดีไซน์ต่างๆหลายอย่างเลยครับผมก็พยายามทำให้หลากหลายให้ได้มากที่สุดไงครับ คือตอนที่ผมทำวิทยานิพนธ์หรือว่า thesis ที่มหาลัยซึ่งใช้เวลาทำทั้งหมดหนึ่งปีผมก็นำเรื่องเกี่ยวกับกฎไตรลักษณ์แล้วก็เอาวิชาที่ผมเรียนมาสร้างผลงานออกมาชื่อโครงการว่าแกว่งแกร่งอยู่ที่จะเลือกมองมาในปีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะต่อยอดสิ่งที่ผมเรียนมาวิชาที่ผมเรียนมาต่อไม่อยากทิ้งไปหมดเพราะผมรู้สึกผมใส่ใจกับรายละเอียดในสิ่งที่ผมทำไปก็เอามาต่อยอดนี่ครับแล้วก็สำหรับแคมเปญนี้ปฏิทินนายณภัทรสองศูนย์หนึ่งเก้าครับผมก็อยากส่งต่อข้อคิดแล้วก็แรงบันดาลใจต่างๆให้กับคนอื่นได้เข้าใจเหมือนสิ่งที่ผมเจอมาผมเจออะไรมาบ้างและอยากให้ทุกคนได้ข้อคิดอย่างที่ผมได้ครับโดยงานดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยผมทำเองมาเป็นเหมือนระยะเวลาแปดเดือนเลยครับผมก็ลงมือตรวจเช็คเองทุกขั้นตอนด้วยครับตั้งแต่ ทำคอนเทนต์ขึ้นมาทำเกี่ยวกับดีไซน์ solution เป็น art director แล้วก็ครีเอทีฟในตัวครับแล้วก็มีโชคดีมีทีมมีพี่ช่างภาพทุกอย่างคอยช่วยทำทุกอย่างให้มันกลมส่วนที่เหลือผมก็เอามาทำ layout typography customize แล้วก็เข้าควบคุมการผลิตเองทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยครับผม เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราหาเลี้ยงชีพได้ตลอดชีวิตโดยไม่ไปสร้างให้ใครสร้างความเดือดร้อนให้ใครอย่างเงี้ยคือ โอเคผมเป็นนักแสดงก็จริงแต่ผมรู้สึกว่างานตรงนี้ก็ยังมีอายุเวลาการใช้งานแต่ถ้าเรามีวิชาติดตัวจากช่วงมหาลัย เราสามารถใช้ได้ตลอดยันยันแก่เลยแล้วเราก็ไม่ได้หาเลี้ยงชีพเราอย่างเดียวเราสามารถหาเลี้ยงชีพครอบครัวเราได้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ใช่แค่ความรู้อย่างเดียวมันเป็นการที่เราเจอเพื่อนฝูงการเข้าสังคมการ การสร้างภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ด้วยอย่างเงี้ยอืม สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะเรียนเกี่ยวกับงานเรื่องดีไซน์นะครับหรือว่าสาขาของพี่ Communication Design นะฮะพี่บอกได้เลยว่ามันจะเป็นอะไรที่สนุกมาก แล้วก็ทำให้น้องแบบใช้ปลดปล่อยความอิสระในด้านความคิดได้อย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็มันไม่ใช่แค่งานดีไซน์อะไรอย่างเดียวแต่เรายังต้องคิดถึงเรื่อง strategy เรื่องจิตวิทยาของคนที่มาชม หรือว่าเรื่องการตลาดด้วยเองก็ตามนะครับผมแล้วก็ ใครที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งนะอย่าคิดอย่างนั้นเพราะพี่ก็คิดว่าตัวเองไม่เก่งมาตลอดคิดว่าตอนแรกพี่ไม่มีฝีมือเรื่องศิลปะเรื่องอะไรเลย แต่ทีเนี้ยมันเรื่องพวกนี้มันสามารถเรียนรู้และพัฒนากันได้ แล้วก็อาจารย์ที่นี่ทุกคนเพื่อนฝูงคอยที่จะสนับสนุนน้องๆทุกคนอยู่นะครับ ก็อย่าละทิ้งความพยายามนะครับผมความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แล้วก็ สุดท้ายถ้าสมมุติว่า เราโดนบังคับหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรียนสาขาอะไรก็ตาม ก็อยากให้มองเป็นข้อดีมากกว่า เจรจาพูดคุยด้วยกันเหตุผลนะครับเหตุผลชนะทุกอย่างสำหรับพี่นะ แล้วก็อยากให้ ทุกคนลองเปิดใจบางครั้งสิ่งที่เราไม่ได้ชอบเนี่ยลองทำไปสักพักมันก็อาจจะทำกลายเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็ชอบไปเองโดยไม่รู้ตัว